มีใครอีกอ่ะ เอ่อเจ้าที่มีลงบัณฑิตเอาไว้ขอเชิญมารับธงได้ทุกๆคนนะจ๊ะ ที่ลงบัณฑิตเอาไว้ขอเชิญ พร้อมทั้งคณะมารับธงได้ สัพเพนตังจะรักขันตุยะทยะสมิงตัง เชิญท่านท้าวพิฆเนศมาด้วยมารับธงด้วยนะ ร่างพิฆเนศ จ้ะ เอา ลูกสงวนเย็นสงวนสีมารับธงด้วย
ขอเชิญเทพทุกๆพระองค์ขอเชิญเสด็จมายังโรงพิธีนี้ ทำงานเลยนะฮะ
ให้ลงเรื่องไปเถิดคู่บุญบารมีไปเถิดของพระมรพุทธศาสนาต่อไปกรมหาเตกรมหากรมหาติกรมหากรมหากรมติ อากรมหาเตกรมหากรมหาติ
บานเดวังเสเก้าโกยเกี้ยวกลางลา
ติโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัส เอติตาโพเอโยเอติสวะ ภะคะวะตา อิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัส เอติตา สันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิ
ลงไปเลย
โพวิญญาหิติสวะ ภะคะวะตา โพวิญญาหิติสวะ ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง เวทิตาโพวิญญาหิติสวะคาโตภะคะวะตา สันทิฏฐิวิญญาหิติสวะ สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอปัจจตังเวทิตาโพวิญญาหิติสวะ สวะ